สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคมค่ะ ท่ามกลางความปั่นป่วนทุรนทุรายคล้ายจับไข้ของตลาดการเงินโลกในช่วงไม่กี่วันก่อนรู้ผลประชุมเฟด คืนนี้นักกลยุทธ์ KTAM เฝ้าสังเกต สอง สินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งเปรียบเสมือนปรอทวัดไข้ตัวแรก ได้แก่ ทองคำ ราคาขยับขึ้นมาอย่างมีเสถียรภาพ สะท้อนความพอเพียงของสภาพคล่อง ตัวที่สองคือน้ำมัน สัญญาณ ดับเบิลยู ที ไอ ฟื้นขึ้นมาเหนือ แปดสิบห้า ดอลลาร์ บ่งชี้ว่าเหตุผลกลับคืนสู่ตลาดแล้ว เพราะราคาน้ำมันดิบขาขึ้น น่าจะเป็นแนวโน้มที่ชัดเจนสุดตามปัจจัยพื้นฐาน Demand Supply ในปัจจุบัน หุ้นกลุ่ม Energy ทะยานเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ Confirm View ดังกล่าว Financials ตามมาห่างๆค่ะ โดยปรับตัวขึ้นราวครึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียง สอง sectors ในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ปิดบวกได้ในค่ำคืนที่ตลาดสหรัฐ เคลื่อนไหวกลับไปมาราวรถไฟเหาะอีกแล้ว แนวโน้ม rotation ยังคงชัดเจนค่ะ เทคโนโลยีและ Communication Service รั้งท้ายลบแรงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ Microsoft หนึ่งในหุ้นเลอค่าระดับแนวหน้าของโลก เผยผลประกอบการ คิว สี่ น่าประทับใจทั้งรายได้และกำไร มุมมองอนาคตสดใส หนุนราคาหุ้นบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ After Hours ค่ะ ตัวเลข Result สวยๆ ของบริษัทยักษ์เจ้าของ Operating System เบอร์หนึ่งตลอดกาล อีกทั้งธุรกิจเติบโตสูงแห่งปัจจุบันยันอนาคตอย่าง Azure Cloud Service ช่วยกรุยทางสร้างบรรยากาศดีๆ ราวกับปูพรมแดงรอ Big Tech อื่นๆ รวมถึง Tesla และ Apple ซึ่งกำลังจะประกาศ Earnings เช่นกันในสัปดาห์นี้ค่ะ เค ที ยู เอส คือเครื่องมือที่ตรงกับสตอรี่ดังกล่าว ใครเข้าครบแล้วถือไว้เลย แต่ถ้ายังเหลือโควต้าก็ซื้อสะสมอีกได้สบายๆ ณ ราคาดีตอนนี้คล้ายช่วงโปรโมชั่นค่ะ ดัชนีความกลัว วิกซ์ ยืนเหนือ สามสิบ กดดันหุ้นญี่ปุ่นเช่นเคย พฤติกรรมราคาล่าสุดสะท้อนความวิตกเกินเหตุ และค่อนข้างสายตาสั้นของตลาดนี้ ซึ่งสวนทางกับปัจจัยพื้นฐาน เปิดโอกาสดีให้ซื้อสะสมเพิ่ม เค ที Japan ค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM ย้ำมุมมองรายสัปดาห์ เฟดไม่น่าจะเข้มงวดนโยบายรุนแรงเกินจำเป็น แม้เงินเฟ้อสูงเป็นปัญหาใหญ่ขัดขวางไม่ให้เฟดยูเทิร์นเหมือน สาม ปีก่อน แต่ผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี คืนนี้ก็ไม่ควรมีเซอร์ไพรส์อะไรมากมาย โดยเฟดแค่ส่งสัญญาณให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดคาดการไว้อยู่ก็พอ เราเห็นโอกาสทยอยสะสม เค ที Finance รับความเป็นไปได้ที่ Yield Curve อาจจะชันขึ้นอีกครั้งหลังประชุมเฟด ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นกลุ่มการเงินค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์เก้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นเอเชีย ยังกังวลการประชุมเฟดในประเด็นการขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐ และมีความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนมากดดันเพิ่ม แต่ช่วงบ่ายมีแรงซื้อหุ้นใหญ่เข้ามาช่วยหนุน โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ดันดัชนีติดลบลดลง ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดห มื่นห้าพันหกร้อยสอง ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาท สี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทค่อนข้างไซด์เวย์ตามแรงซื้อแรงขายในตลาดทั่วไป โดยระหว่างวันยังไร้ปัจจัยใหม่ เนื่องจากตลาดรอดูผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เป็นหลัก ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วง เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในประเด็นยูเครน และนักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายก่อนการประชุมนโยบายการเงินของเฟดจะเปิดฉาก นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามสี่ จุด ลบ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเฟดอาจจะดำเนินนโยบายคุมเข้มทางการเงิน รวมทั้งความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของทิศทางตลาดก่อนที่จะถึงช่วงวันหยุดในเทศกาลตรุษจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบสามจุดศูนย์หก จุด ลบ สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ยูเครน และแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด อย่างไรก็ดีดาวโจนส์ดีดขึ้นจากระดับต่ำสุดในระหว่างวัน โดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคาร ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบหกจุดสี่ห้า จุด ลบ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเก้าจุดสามศูนย์ จุด ลบ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยค่ะ โดยฟื้นตัวขึ้นจากการร่วงลงอย่างหนักในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าหก จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หก จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้ ขณะที่สกุลเงินยูโรถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน สัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บวกขึ้นมา สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้าดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและบรรดาชาติพันธมิตรของนาโตจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลก ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบแปดดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า สอง เดือนค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนยังคงเป็นแรงผลักดันให้นักลงทุนเดินหน้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะการร่วงลงของตลาดหุ้นสหรัฐ และการที่ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลก ยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นกัน โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสองดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ